ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะจะพาไปที่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยประชาชนกลุ่มเสี่ยงชาวหาดใหญ่นะคะ ได้มีการเข้ารับชุดตรวจ ATK ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังที่ร้านยาเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจและลดค่าใช้จ่ายค่ะ ที่ร้านยาธนพัฒน์เภสัชอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ประชาชนกลุ่มเสี่ยงได้ทำแบบประเมินแล้วก็สแกน QR Code เพื่อเข้ารับชุดตรวจ ATK ฟรีของสปสช.ผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังซึ่งบรรยากาศที่ร้านนะคะก็เป็นไปอย่างคึกคักอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ โดยเขาจะมีประชาชนค่ะที่สนใจมาลงทะเบียนแล้วก็เข้าแถวนะคะต่อคิวเพื่อที่จะรอรับชุดตรวจกันอย่างต่อเนื่อง โดยจะมีวันละประมาณ 150 ไปจนถึง 200 คนด้วยกัน เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด -19 ในช่วงนี้ยังมีการแพร่ระบาดอยู่ในหลายพื้นที่ค่ะ
เภสัชกรธเนศ เลิศสุทธิคุณ เปิดเผยค่ะว่าในสัปดาห์นี้ประชาชนมีความต้องการชุดตรวจเพิ่มมากขึ้นทำให้ต้องเตรียมชุดตรวจไว้ 300-400 ชุดต่อวัน ขณะที่มาตรการของทางร้านมีการปิดกระจกอย่างมิดชิด มีเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ และจัดเว้นระยะห่างสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการด้วย ซึ่งนอกจากนี้ก็ที่ร้านยังมีบริการจำหน่ายชุดตรวจ ATK ทั้งแบบน้ำลายและแบบตรวจโพรงจมูก ซึ่งเริ่มต้นที่ราคา 50 บาทถึง 200 บาทค่ะ
ด้านนางสาวอุไรรักสัตว์ประชาชนผู้ได้รับชุดตรวจ ATK ค่ะ บอกค่ะว่าตั้งใจจะเข้ามาซื้อชุดตรวจ แต่เพราะว่าตนเองค่ะเป็นกลุ่มเสี่ยง แต่เมื่อเข้ามาที่ร้านยาแล้วเห็นว่ามีการแจกชุดตรวจ ATK ฟรี จึงคิดว่าสิ่งนี้ค่ะเป็นสิ่งที่ดี และก็ยังเป็นการช่วยลดค่าใช้จ่ายได้ด้วยค่ะ
ก็พอดีที่บ้านแถวบ้านก็เป็นอยู่อะค่ะ ก็เลยว่าพอดีลูกชายไม่สบายด้วยก็เลยมารับว่าจะไปตรวจค่ะ ก็เห็นเขาให้ฟรีก็เลยมาดูถ้าว่าได้ก็ได้ถ้าว่าเพราะว่าตั้งใจจะมาซื้ออยู่แล้ว ดีกว่าค่ะดีกว่ามาก เพราะว่าอย่างน้อยอันหนึงก็50-60เราก็ประหยัดตังค์ไปด้วย50-60 บาท ก็เพิ่มให้มัน ให้ประชาชนตรวจได้ทุกคนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาเป็นกันเยอะมาก ก็เลยอยากให้แบบเขาเพิ่ม ให้เยอะกว่านี้หน่อย คือเราไม่ต้องมาออกตังค์ซื้อเองอะ่ะ เพราะว่าส่วนมาก3 วัน 4 วันอย่างนี้เหมือนเด็กไปโรงเรียนก็ต้องตรวจบ่อยอะ่ะ ใช่ไหมคะ